สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากับส้มโอแอคชั่นแล้วก็
น้องข้าวฟ่าง
น้องข้าวฟ่างค่ะ มื้อนี้มากิน ยำวุ้นเส้นค่ะอู้เป็นจะแซ่บโซ่จังหน่อยก่อน เผ็ดขนาดมาเด้อค่ะกินยำวุ้นเส้นน้ำกัน จวดจัด บางยำวุ้นเส้นของน้องฟางบ่ใส่พริกลาย เผ็ดอัน นั่งกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้เผ็ดลายอยู่เผ็ดลายอยู่ เครื่องมาเต็มค่ะ กินลูกสาวคนนี้กันนั่งข้างๆแต่ว่านางบ่ออกกล้อง ลูกสาวคนน้อย มึงไปเล่นตากแดดจนหน้าแดงเวิด สลัด เผ็ดบ่น้องฟัง
เป็ด
อู้ใส่พริกหน่อยๆค่ะ ยำ ใส่หมึกใส่ฮอทดอก ครับ
Mia? Am Wochenende fahre ich mit
น้ำยังแดง
Bronco, Bronco, Blanco.
เผ็ด แซ่บไหมคะ
อือฮึ
เอาเป็นจับแป๊บ ในตู้
ฟันตามันมี
สีส้มๆนะ
อันนึง
อันน้ำบักม่วงบ่มีน้ำส้มๆ
เลิกอย่าง
แซ่บ เผ็ดจนหน้าแดง น้องก็ฟังกินเผ็ดบ่ได้ กินได้น้อยเดี๋ยวเครื่องเม็ด เครื่องเม็ดกินได้ ร้านอยู่อีสาน กินได้เลยค่ะเด็กน้อยน้องพิมมาจะขวบ กินเผ็ดได้เด้ น้องเนม กินเผ็ดได้ แต่เด็กน้อยอยู่นี่มันเขาอยู่ต่างประเทศเนาะเขากินเผ็ดเขาบ่ค่อยได้กินเผ็ดมันก็เลยกินบ่ได้ แซ่บ เด็กน้อยกินข้าวก็ได้นะกินบ่ มักอันเครื่องหลายๆผักหลายๆ เน้นผักไม่เน้นเส้น <coughs> โคโรนาปันไดสีเศร้าเนาะเนาะ เนาะ
อืม
ฟังยันบ่ มื้อนี้เชี่ยวมาหาไม่ได้ไปหาเชี่ยวซ้ำ <laughs> เป็นตะเลียบตนแต่แล่นพ่อว่ามาหากัน
แม่เอานี่เด้อ
อือฮึ
Ach, mir?
เอาอีกบ่ใส่ก่อนแม่เอาฮะ
เอาอีก
Unserem Abhängigkeit.
เผ็ดนะ ของแม่เผ็ดนะ
หัว
ขอพอกิน บ่อยากเข้า พอไป
อืม
เน้นผัก อยากกลับประเทศไทยบ่ฮะ เนาะ แต่ว่าต้องเบิ่งอ่ะ โควิด สก่อน ครับ หนวดหมึก เผ็ดจนหน้าแดง <laughs> ขนาด ใส่แต้มพริกมันติดสากนะคะเอาไปโคเล่โคเล่นะ เผ็ดจนหน้าแดง <laughs> ฝึก เป็นเด็กไทยต้องฝึกกินเผ็ด <laughs> ไปประเทศไทยจะได้กินได้ทุกอย่างนะ ดึกๆเขากินข้าวก็ได้นะ เอาบ่ มันค่อยบ่เสียบท้อง ข้าวบ่กิน
พอละ พอละ
เผ็ดแห้งจ้ะ
คำนี้คำสุดท้าย
ในเบิดเลยน้องฟางนะ ฮอทดอกนะ
อิ่มละ
หน้าแดง เอาช็อกโกแลตมากินเถอะ ในตู้
ไปแล้ว
ยำน้องฟาง ยำอนุบาล
บ๊ายบาย
เอาไปเลยจ้าเอาฟันหลุดดูฟันหลุดค่ะฟันหลุดแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เอาที่เรามานั่งกินไป
กินได้หอยดา
น้องข้าวฟ่างลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย น้องฟางเคลียร์เสร็จอาหารลงขยะเลย รสชาติ จัดจ้านอีหลี น้องฟาง อาบน้ำเลยบ่ได้ น้องฟางเอาขวดน้ำให้แม่นะ น้ำ นี่น้ำเบิดไป เผ็ด
น้ำโค้กเลยป่ะแม่
น้ำธรรมดา
มันเบิดละ
เดี๋ยวในตู้ไม่แม่ไม่
ในตู้ ตู้เย็นแต่
หืม
มันอยู่ไหน
ตู้หมองใบน้ำ
โอเค
ทางไหนเลยนะ น้องเพชร อาบน้ำนะน้องฟัง
Oh my god.
เผ็ด ไป อีพ่ออีแม่ข่อย ไปตะลุกเผ็ดด้วยความกับบ่ไป กาต้มมาเคี้ยวๆไป เป็นต้นเสยเนาะ เผ็ดคักแท้ ก็ยังลองฟังกินต้องกินต้องไห้ พริกอันนี้เผ็ดเผ็ด ยำของแท้ รสจัดจ้าน โอ้ยเผ็ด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  โอ้ยบ่ไหวแล้ว เอ้า ส้มโอแอคชั่นขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมเนาะคลิปนี้ชิลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมาส้มโอมด้วยค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย